เพราะว่าพรุ่งนี้ก็แก้ไม่ได้เหมือนกัน
ฉันไม่เป็นไร
งั้นเซียงหนาน
นี่นายจะพูดอะไรกันแน่ หมดธุระก็ไปได้แล้วฮะ
อืม ไล่อีกแล้ว
อืมคุณใช่คิงโพดำหรือเปล่าคะ
อะไรกันเนี่ย ฮะนี่คุณฟังซือครับเราโทรคุยกันล่าสุดสองนาทีสามสิบวินาทีก่อนอย่ามาทดสอบความอดทนผมไม่อย่างนั้น
<laughs>
เออ ไม่อย่างนั้นก็ไม่เป็นอะไรเลยครับ <laughs> เป็นเกียรติมากครับที่ได้รอคนสวยๆอย่างคุณเนี่ยอ๋อเรียกผมว่าคิงก็ได้ครับหรือจะเบิ้ลเป็นคิงคิงแปลว่าผมคือราชาของมวลมนุษย์
อืม
<chuckles>
อืมเอ่อคุณคิงคะ
หืม
จู่ๆคุณก็มาหาฉันที่บริษัทมีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่าคะ
เออคืองี้นะคุณฟังซือ เวลาของผมเนี่ยมีค่ามากๆผมก็เลยหาเวลาจากตารางงานแสนยุ่งเพื่อมาหาคุณน่ะอย่าตกใจไปนะครับ <chuckles> ทำตัวตามสบายทำตัวตามสบายนะครับ <chuckles>
อื ม งั้นมีอะไรก็พูดมาเลยดีไหมคะ
เออคืองี้ครับ คนที่นัดให้เราเจอกันคงบอกคุณสมบัติของผมไปหมดแล้วแต่ผมก็ยังไม่รู้เรื่องของคุณเลยอะแต่ทุกอย่างจะเรียบร้อยดีครับคุณก็แค่เชื่อฟังผมและทำตามแผนที่วางเอาไว้ ผมเป็นคนที่รู้จักเอ่อวิธีใช้ชีวิตนะครับ หลังจากแต่งงานกันผมหวังว่าคุณจะรับผิดชอบงานบ้านทุกอย่างได้นะครับเช่นซ่อมไฟห้องน้ำหรืองานใช้แรงงานหวังว่าคุณจะทำได้ดีทุกๆอย่างเลย <laughs> อีกอย่าง ผมน่ะเป็นคนกวางตุ้ง
อ๋อ
ผมรู้จักวิธีบริหารเงินครอบครัวหลังจากเราแต่งงานกันคุณจะส่งเงินเดือนให้กับผมทุกๆเดือนเลย <laughs> คุณฟังซือหลังจากพูดตรงๆแล้วผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณต้องชอบผมอย่างแน่นอนเลยใช่หรือเปล่าอ่ะเห็นพูดไม่ออกสักขนาดนี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับวันอังคารหน้า
อืม <laughs>
เราไปจดทะเบียนสมรสกันไหม <chuckles> คุณเลิกดูนาฬิกาก่อนได้ไหมนี่ผมคุยกับกำแพงอยู่เหรอเสน่ห์ของผมล้นขนาดนี้มีสาวตามจีบเป็นขบวนเลยนะครับคุณถ้าคุณไม่เคารพผมคุณจะต้องเสียใจ
ขอโทษนะคะฉันมีประชุมอ่ะฉันต้องไปแล้ว
อะไรนะ
ไว้คุยกันใหม่นะคะ
อ่ะนี่คุณเอ่อผมผมหมายความว่าเรื่องการแต่งงานของเราเราก็เอ่อ เดี๋ยว
ฮัลโหล
อ่าฮัลโหลอ่าครับอ่าฟังซือผมปันเจียครับ
ปันเจียมีอะไรเหรอ
อ๋อ เออคือว่าผมมีเรื่องจะขอให้คุณช่วยหน่อยผมผมรู้ว่าแบบนี้มันไม่ดีแต่ผมก็ไม่รู้จะหันหน้าไปหาใครแล้วอะ
อะไรเหรอ
คือว่าห้าวหลานเขาโหมงานไม่หยุดเขาไม่ยอมพักเลย ขืนเป็นแบบนี้เขาต้องป่วยแน่ แล้วถ้ายังทำต่อไปเขาจะอาการแย่นะครับ คุณก็รู้ดีเขาไม่ค่อยมีเพื่อนอยู่ที่นี่และผมพูดอะไรเขาก็ไม่ฟัง คุณช่วยพูดอะไรกับเขาหน่อยได้ไหมครับ
งั้นทำไมคุณไม่ไปถามแฟนเขาล่ะ
ก็แฟนเขานั่นแหละที่ทำให้ผมโมโหเธอโวยวายใส่ห้าวหลานอยู่ตลอดเวลา
ไม่ใช่หรอกมั้ง
โถ่เอ้ยนี่ฟางซือผมขอร้องล่ะ ผมไม่รู้จะขอร้องให้ใครช่วยแล้วจริงๆอะ
เอองั้นก็ได้ เข้าใจแล้ว เดี๋ยวฉันจะแวะไปหาเขาแล้วกัน
เยี่ยมเลย <laughs> ที่จริงนะผมคิดมาตลอดเลยว่าคุณดีกว่าแฟนเขาตั้งเยอะ <laughs> เออเออเอออย่าบอกเขานะว่าผมโทรบอกคุณน่ะ
ฉันรู้แล้วนะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ฉันคือผู้ช่วยขับขี่ค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
สวนทะเลสาบตงซัน
ตำแหน่งจะถูกส่งไปที่รถของคุณในอีกสักครู่ค่ะ
ทำไมถึงเรียกผมมาที่นี่ล่ะ
อืมฉันวาดภาพสเก็ตไว้น่ะฉันไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ช่วยดูให้หน่อยได้ไหม
ผมได้ยินถูกใช่ไหมคุณไม่มั่นใจเหรอ ทั้งหมดนี่เลยเหรอ
ใช่สิ นี่คือเบ็ดตกปลาโรลส์รอยหึ
โอ้
เอ๊ะ แล้วนี่ก็ เหยื่อล่อปลาการันตีติดเบ็ดราคาไม่ถึงสิบหยวนด้วยนะผู้ซื้อสิบคนแรกจะได้ลุ้นไปเที่ยวมาลดีฟด้วยล่ะ
<laughs> คุณนี่ดูโปรจังเลยนะ แต่ผมไม่เคยเห็นใครพกเบ็ดมาเยอะขนาดนี้ดูสิ
ของก็ต้องเยอะไว้ก่อนสิ
โอ้โห
ฉันว่าวันนี้โชคต้องมาแน่ๆคอยดูปาฏิหาริย์ได้เลย
โอเคเอาถ้างั้นเรามาวัดกันว่าคุณมีโชคแค่ไหนนะ ผมไปเอาของแป๊บหนึ่ง
คอยดูปาฏิหาริย์ได้เลย <laughs>